แหลมไปชักโครกปะ
ยายแหลมลามก
อืมไอฟิล์มลาม
ตอนเพลงนี้ดังอยู่อเมริกาพี่
ก
ไอ้บาลาโมสเหรอ
อะไรนะพี่
ไม่ใช่เพลง Nobody อ่ะ
ไอ้ Nobody
เออ
จริงเหรอ
ผู้ชายลาม
สมัยผมยังไม่เกิดนะนะ
ก
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เดี๋ยวมันจะบูด ทางช่องกลาง
มีแหลมลามก
แย่งเฟรมกินลาบดีกว่า
ไหนพี่
ไก่ผัดซอสอร่อยปะ
กางเกงโคตรโป๊เลย
เพิ่งคิดได้
ก็ดึงลงมาสิ
เฟรมแคร์ด้วยเหรอ
มันจะเห็นบ็อกเซอร์
แต่จริงก็ หืมนะสั้นได้อีกจะดึงขึ้นมาทำไมล่ะไอ้นี่
บอกเป็นพี่
เดี๋ยวชาร์จเลย
พี่ต่อ
ลามกเดี่ยวเลยนะ
เอาเลย
พี่ไทยไม่อยู่
ใช้เดียวใช้เดียว อันนี้เดียวเดียวเจ็ดแล้วนะ สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วเดียวเจ็ด
เดี๋ยววิกเจ็ด
พี่เต๋าแป๊กไง
What
แต่ว่าสาว
เต่าเมานะเต่าเมา
เอารีบมันออกก่อน กินบ่แซ่บ
เดี๋ยวใครเนี่ยหมีหมีไปไหนหมีอ่ะ
มีกินเสร็จแล้วคนแรกเลยอะหมีอะ จริงเหรอ
มีรีบนอนหน่อยละนอนอยู่
หมี
หมีเป็นคนที่นอนเก่งมากจำศีล
หมีชอบนอน
จำศีลแบบ
มันเป็นช่วงจำศีลพี่
ทำหน่อย
จำศีลนี่เขาจำศีลกี่เดือน
ทำไมมันจำแล้วมันยังผิดศีลอยู่เลยวะ
นั่นน่ะ
เข้าพรรษาพี่
ติ๊กหนูแน่นะ
จิ๊กโชว์
โช
ถ้าเป็นน้ำปลานั้นคงจะโดนฆ่า
น้ำปลาพี่
น้ำปลาต้องมีกลิ่นแล้วพี่
อืม
เฮ้ยน้ำปลาเขาไว้กินกับนี่
จิ๊กโชว์พี่มันก็ต้องให้กินขนมจีบไงน้ำปลาน่ะอืม
กะเพรา
อืมเลิก
หรือว่าคิดว่าเป็นจิ๊กซอว์ล่ะ
อะไร
ไม่จบนะ
อุ้ยเล่นไปแล้วนี่หว่า
อะไรอะไร
เล่นรอบหนึ่งไม่หายังไม่จบ
อะไร
รอบนึงไม่อายไม่จบ
ข้าวติดเหล็กอ่ะ
เคลียร์กับมุกบ้านนี้เหลือเกิน
ข้าวติดเหล็กแล้วมันชี้ออกมา ข้าวเหนียวติดเหล็กแล้วมันชี้ออกมาอี
ลองปะ กินได้นะ
ไหนนี่มาดิ
พี่ต้นเหลือเยอะแล้วนะ
เอาไปเลยเฟรมเอาไปเลย
กุ้ง
นี่คือตัวขี้ขโมย
ไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตัวขี้ขโมย
อันนี้ตัวโด ตัวโดตัวโด
ที่ขโมยเรือบ้าน
มันตัวเนี้ยไอ้
กระโด
ตัวเขียวๆวันคริสต์มาสที่เราขโมยของขวัญอะ
อ๋อ Grinch
อืมเป็น
รู้จัก
เออเหมือนนะ
ไม่รู้จัก
ถ้าทาตัวเขียวๆก็เหมือนอะ
ตัวไง
มิสเตอร์ Grinch
เป็นตัวเขียวๆชอบขโมยของขวัญ
ทำได้
ชอบเพลงอ่ะชอบเพลงมากอ่ะ
ตอนเด็กๆอะ
ไม่เขียว
มันชอบขโมยของขวัญจริง
ชอบเพลงชอบเพลงที่เด็กร้องอ่ะ
หน้าตาประหลาดประหลาดปะ
Where are you Christmas
แกเคยดู The Polar Express ป่ะ
ดูพี่หนูชอบมาก
โคตรน่ารักอ่ะ
ภาพสวยมากพี่
น่ารักมาก น่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก
ดี
ไก่ทอง
แต่งตัวกันไหม
เฮ้ย
ไก่ทอง
อาจารย์ไปเก็บกัน
ข้าวจะคือ
ว่าเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนขี้เกียจล้างจานจานละท้อ
ไม่ได้ดูพี่เอารูปชาวัน
Where are you Christmas
ทำไม
Why can't I find you?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลให้
เอาไปดิ
ยายแหลมครับ
Where
ครับ
are you,
ชงวันจีนให้กิน
เอ๊ะ
Christmas?
หน่อย
คริสต์มาสอยู่ไหนนะ
ฮะ
ชงวันจีนให้เอ้ยชงโกโก้ให้กินหน่อยพูด ผิดเราขอโทษ
Why can't I find you?
ทำไมฉันหาเธอไม่เจอ ว้าไม่เกือบโชว์โง่แล้วไหมล่ะอะไรต่อไม่รู้
เอาหวานบ่
นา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 
เอาอร่อยครับ
อร่อยมาก
อ๋อได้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 ถูกปะ
ได้เลยอะตอนคริสต์มาสอยู่อเมริกาแล้วแบบว่าฟังเพลงนี้แล้วหิมะกำลังตกมันแบบ
เออเลิศ
มันโรแมนติกมาก
ฮะของละ
พี่แพรวคือตัวกี่ผิด
ครับ
Where are you?
พี่หลิงคือตัวนุ่ม ตัวนิ่ม ตัวนุ่ม